อ้าววันนี้มิลินจะมารีวิวกินนมกล่องนะคะ ก่อนกินนมกล่องต้องทำยังไงคะ
จะ
เขย่า
กินนมกล่อง
ต้องทำไงเขย่าก่อน อ่ะเขย่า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 โอเคคราวนี้แกะเองได้ไหมคะ อ่ะดูสิแกะหลอดออกมาเอง อ่ะแกะหลอดออกมาเลยค่ะ เอามานี่เอามานี่เอาขยะมาให้แม่โอ้ยเอามา <laughs> โอเค อ่ะทีนี้ ไหนนะ ใครจะทำเองนะอ่ะโอเค
ทำไมมันทำไม่ได้ล่ะ
อ่ะทำได้อ่ะช่วยกันอ่ะมาเอาหลอดมาตรงนี้ อ่ะจับใกล้ๆค่ะ อ่ะค่อยๆอ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะโอเคอ่ะตึ๊บตึ๊บโอเคอ่ะนั่น
อุ๊ยอุ๊ย
อ่ะทีนี้โอเคอ่ะค่อยๆจับกล่อง
เดี๋ยวมันจะหก
โอเคค่อยๆค่ะ หมดหรือยัง กินเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ กินเสร็จแล้วต้องแปรงฟันแล้วก็เอานมไปทิ้งที่ไหน
นมเอาไปทิ้งที่ไหน
ถังขยะค่ะ
ถังขยะที่ ตรง อะไรล่ะ
ถังขยะคือถุงดำค่ะ
ไปทิ้งขยะ
โอเค อ่ะไปทิ้งขยะเลยไป
แม่ไปทิ้งขยะ
ไม่หนูไปทำเองค่ะไปเลย เอานี้ไปด้วย
ขยะดูสิ
อ่ะเอาหมดแล้วอ่ะ ไปเดี๋ยวแม่พาไปทิ้งขยะเอามา เดินมา ขยะอยู่ไหนถังดำอยู่ไหน โอเค
ของบ้าน ถัง
ถังดำอยู่นี่ค่ะ
อย่างบ้าน
ใช่แล้วอ่ะทิ้งลงถังขยะ โอเคเก่งมากว่ะทิ้งลงถังหรือยัง โอเคค่ะ อึ๊บโอเคเก่งมาก